สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็มีแนวทางดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลขเด่นแม่นๆนะคะ เราก็เลขเด็ดด้วยกันมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ เพื่อใช้เป็นแนวทางนะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสามนี้นะคะ ก่อนอื่นเนาะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขเด่นกันก่อนเลยนะคะ อันนี้สำนักแรกจะเป็นของแอดเลียมเนาะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วเขาให้เลขเจ็ดกับเลขแปดนะคะ เลขแปดก็เข้านะคะ ในส่วนของแปดหนึ่งหนึ่งด้วยกันเนาะ แนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยค่ะนะคะ เด่นบนของแอดเลียมให้เลขสองกับเลขสามนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเนาะว่างวดนี้จะมีเลขสองกับเลขสามหรือเปล่านะคะ สถิติของเขาก็พลาดไปสองงวดด้วยกันนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเลขเด่นล่างของแอดเลียมเหมือนกันนะคะ สถิติเด่นล่างของเขาจะเดินดีกันเลยทีเดียวเนาะ งวดที่แล้วค่ะนะคะ เขาให้เลขมาสามตัวด้วยกันเนาะ เจ็ดแปดศูนย์ สลากออกแปดแปดนะคะ เลขแปดก็ถือว่าเข้านะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ของแอดเลียมค่ะนะคะ ก็เลขเดิมเลยค่ะ จะเป็นเลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขศูนย์ด้วยกันนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ หาตัวมาเติมให้แอดหน่อย ใครชอบเลขไหนก็เมนพูดคุยกันได้นะคะ ก็ขอบคุณของแอดเลียมด้วยนะคะ สำนักต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นเด่นสิบบนนะคะของแอดสตางค์ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วให้เลขสี่ เลขห้า เลขแปด เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งก็เข้าด้วยกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะของแอดสตางค์เด่นบนให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสี่ แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเด่นสิบบนจะมีสี่เลขนี้ไหมเนาะ ใครที่มีหลักหน่วยที่แม่นๆก็ลองเติมกันได้นะคะ เผื่อเราได้เลขที่น้อยลงเนาะ ก็ขอบคุณของแอดสตางค์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์ต่อกฤษณะนะคะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งนะคะ ก็สลากออกแปดหนึ่งหนึ่งในส่วนของเลขบนด้วยกันนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ เด่นบนของอาจารย์ต่อกฤษณะก็ให้เลขเดิมเลยคือเลขหนึ่งนะคะ ของเขาจะเน้นสิบหน่วยบนนั่นเองนะคะ ก็ลองดูค่ะ ใครที่ติดตามสำนักนี้อยู่ก็มาแคปเก็บเป็นแนวทางได้นะคะ ก็ขอบคุณของอาจารย์ต่อกฤษณะด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดกระบี่มือหนึ่งนะคะ ก็แนวทางงวดที่แล้วพิกัดบนรัฐบาลของเขาก็เข้านะคะ เขาให้มาสามตัวเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าเลขแปดเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ พิกัดบนให้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสามนะคะขออาก็ผลงานของเขาก็ค่อนข้างเดินดีกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับกระบี่มือหนึ่งเนาะ หลุดไปแค่งวดเดียวก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวงวดนี้เรามารับชมไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ขอบคุณของกระบี่มือหนึ่งด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของ @KE นะคะ เลขเด่นล่าง แนวทางงวดที่แล้วให้เจ็ดกับแปดเนาะ สลากก็ออกแปดแปดด้วยกันเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นล่างของ @KE ให้เลขแปดกับเลขเจ็ดนะคะ ก็คือตัวเดิมเลยนะ เดี๋ยวลองดูค่ะว่างวดนี้ยังจะมีแปดกับเจ็ดไหมนะ ก็ขอบคุณของ @KE ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดวันชัยนะคะ เด่นล่างแนวทางงวดที่แล้วให้เลขแปดกับเลขหนึ่งนะคะ สลากออกแปดแปดก็ถือว่าเข้าเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นบนนะคะ ของแอดวันชัยให้เลขหกกับเลขเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเนาะ ชอบกันไหมคะเลขหกกับเลขเจ็ดเนาะ ก็ขอบคุณค่ะของแอดวันชัยด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เรามาดูเลขเด็ดกันบ้างนะคะ สำนักแรกค่ะจะเป็นเลขเด่นบนนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นบนให้เลขสาม เจาะเลขสองตัวก็จะมีสามหนึ่ง สามห้า แล้วก็สามหกด้วยกันนะคะ ส่วนเจาะสามตัวค่ะ จะมีเก้าสามหนึ่งนะคะ สองสามห้า แล้วก็เจ็ดสามหกด้วยกันนะคะ ก็ของเลขแม่นบนค่ะ ใครติดตามอยู่ก็มาแคปกันไว้ได้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะของเลขแม่นบนด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เลขแม่นล่างนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นให้เลขหกเนาะ เจาะเลขสองตัวค่ะ จะมีสี่คู่ชุดก็คือหกศูนย์ หกสี่ หกเจ็ด แล้วก็หกเก้าด้วยกันนะคะ ก็อันนี้มาแคปเก็บเป็นแนวทางได้นะคะ ก็ขอบคุณของเลขแม่นล่างด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดนางฟ้านะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาเลขเจาะก็เข้าในส่วนของแปดแปดเนาะเลขล่าง แนวทางงวดนี้ค่ะ คู่โต๊ดบนล่างของนางฟ้านะคะ เลขเด่นให้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขหก แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ เจาะเลขสองตัวกับเก้าคู่ชุดค่ะ จะมีสองหนึ่ง สองสอง สองสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสามด้วยกันนะคะ ก็ลองดูค่ะ ใครที่ติดตามผลงานของแอดนางฟ้าอยู่สำนักนี้ก็ถือว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะ แต่ก็ค่อนข้างที่จะเดินดีกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอบคุณของแอดนางฟ้าด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของเลขพิเศษนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็หลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาตามกันต่อเลยกับเลขสามตัวนะคะ ก็จะมีสามศูนย์หกนะคะ แล้วก็ศูนย์หกเจ็ดด้วยกัน เจาะเลขสองตัวบนก็จะมีหกศูนย์ หกสาม แล้วก็หกเจ็ดนะคะ ส่วนเลขล่างค่ะจะมีศูนย์สอง ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์แปดด้วยกันนะคะ ก็อันนี้เป็นของเลขพิเศษใครที่ติดตามอยู่ก็มาแคปเก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะ ก็ขอบคุณของเลขพิเศษด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของกรกาฬสินธุ์นะคะ แนวทางรัฐบาลเลขเด่นให้เลขเจ็ดกับเลขศูนย์ เจาะเลขสองตัวก็มีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เก้าด้วยกันนะคะ ก็อันนี้เป็นของกรกาฬสินธุ์ค่ะนะคะ ใครที่ตามอยู่ก็แคปได้นะ ก็ขอบคุณของกรกาฬสินธุ์ด้วยนะคะ ต่อมาเลยค่ะ จะเป็นของคนตาทิพย์นะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าในส่วนของเลขเจาะเนาะ ให้แปดแปดมานะคะ แนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยค่ะ ข้อมูลหลักสิบนะคะ เลขบนจะเน้นเลขเจ็ดกับเลขแปดที่หลักสิบนะคะ เจาะเลขสองตัวก็มีเจ็ดหกนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสองนะคะ แล้วก็แปดหก แปดห้า แปดสี่ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แล้วก็แปดเจ็ดด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลหลักสิบบนเนาะ ต่อมาค่ะ หลักสิบเลขท้ายสองตัวก็จะเน้นเลขสามกับเลขเจ็ดนะคะ เจาะเลขสองตัวก็จะมีสามห้า เจ็ดห้านะคะ แล้วก็สามแปด สามสาม สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดเก้าด้วยกันนะคะ ก็อันนี้เป็นข้อมูลของคนตาทิพย์ค่ะ สำนักนี้ก็ถือว่าแม่นอยู่ในระดับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ก็ลองดูค่ะ ใครชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็ขอบคุณของคนตาทิพย์ด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแนวทางชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะก็ถ้าติดขัดประการใดแอดก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยอยากให้แอดรีวิวสำนักไหนแบ่งปันข้อมูลสำนักไหนแล้วก็ลองเป็นพูดคุยกันได้นะคะก็สุดท้ายนี้ค่ะแอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ